เอ๊ะ เทอร์มินอล 21 พัทยา
ตามรถนั่นปะ กินเข้าไปเลยนะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวเทอร์มินอล 21 กันนะจ๊ะ เข้าทางไหนเอ่ย
นี่ไง
เข้าไปจอดรถก่อน
ตามมอไซค์เข้าไป
มอเตอร์ไซค์ช่องนี้ไม่ช่องไหนไปเถอะ จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวห้างกัน ไปจากลานจอดรถ เข้าทางนี้ตามป้ายมา ไม่ถ้าสมมติเรามาคนเดียวอ่ะ ถ้าเรามาคนเดียวก็จะมีเพื่อนนั่งด้วยไงเห็นปะ
อ๋อ
เขานั่งเป็นเพื่อนเราไม่เหงาไอ้
อะไรเสียง อืม
ห้างเทอร์มินอล 21 ก็จะเป็นห้างที่สวยๆนิดนึง นี่เป็นบาย ปารีสชั้น G ชั้น
จริง
G คือปารีส
ต้องเป็นสีเขียวป่ะน่ะ อ๋อ รอบคอบ
สวยจัง เห็นไหมชั้น G เป็นปารีส
อ๋อปารีส
แต่ละชั้น ก็จะเป็นแต่ละเมือง
อ๋อ
สวยๆ
มีเมืองคู่ขวาง
ไอ้ บ้าบอ อ้าวมานั่งทำอะไรแล้วคะ แบรนด์นงแบรนด์เนม เฮ้ยเราไปดูหอไอเฟลดีกว่า อยู่ปารีสก็ต้องมีหอไอเฟลเห็นป่ะข้างหน้า
นี้ประดับประดา
สวยมาก แบรนด์เนมเนาะ จะเอาแบรนด์ไหนล่ะนาฬิกาสักเรือนไหม ซื้อไปใส่เล่นๆเดินตลาด
เอาแค่สายไปได้ไหม
<laughs>
ตัวเรือนไม่เอาเอาสาย
ได้แค่นี่เข็ม
ขอแค่เข็ม
ไม่ใช่เข็มในนาฬิกานะเข็มที่ใส่สายอ่ะ
แม้แต่ฐานมันก็ยังไม่มี
<laughs> นี่ไงหอไอเฟล เลิศเก๋มากทุกคนอยู่กลางห้างเลย
ไอ้เป็นเข็ม
สวยมากเลย อยากถ่ายรูปปะล่ะ
เอาปะล่ะถ่ายปะ
จากชั้น G Paris เราจะขึ้นสู่ชั้นต่อไปนะจ๊ะ นี่ Arrival at London ถึงลอนดอนแล้ว
เนาะ
จากปารีสเรามาถึงลอนดอนแล้วชั้น M
ลอนดอน ลอนดอน
ข้ามประเทศแล้ว ข้ามเมือง ไปต่อนะจ๊ะ พาไปดูว่าลอนดอนมีอะไรบ้าง อาดิดาสเสียงเพลงดังมากเลย โอ้มีตลาดด้วย ลอนดอนมีตลาดด้วยล่ะ นี่ไง
พยายาม
น้อง <laughs> ทุกคนมานี่ใส่แมสก็ดีนะ เพราะว่าหลายชาติหลายประเทศมากเลย จิออร์ดาโน ลด 50%
ปกติก็6-7 พัน กว่าบาทหรือ3,000
ปกติอะ สมมติปกติ 5,000 ใช่ไหมถ้าเขาจะขึ้นป้ายลด
อ่า
50% น่ะปกติก็จะเลื่อนขึ้นเป็น10,000
อ๋อ
แล้วก็ลดเหลือ 5,000
โอ้จริงนะ
อ้าวเป็นเรื่องไอติมจะแล้วอะ
เปลี่ยนเรื่องก่อน
อะไรวะ
มาเรื่องของกิน
ทางนู้นของกินเยอะไปมาเรื่องของกินใช่ไหมพาไปดู นี่
อยากจะรู้เหมือนกันว่าลอนดอนมีอะไรกินบ้าง
ไง เห็นไหมอ้าวลอนดอนมีภาษาจีน <laughs> บูธ บูส โอลิโน โพเทโต้
ต่างประเทศก็น่าจะมีขาย
ใช่ก็เป็นแบรนด์เป็นชาย ฟู้ดแลนด์ Terminal 21 พัทยา จำได้ไหมที่เราเคยไปเทอร์มินอล 21 ที่อโศกอ่ะ
อ๋อ
สวยมากเลยอะเมื่อหลายปีก่อน
อ๋อ
แต่เราก็ยังไม่ได้ไปอีกเนาะ
ว่าอยู่มันคุ้นๆในพวกลอนดอนปารีสอะไรเงี้ย
ใช่
เหมือนเราเคยไปค่าตั๋วกี่บาท
อ่ะฟรี
ฟรี
จอดรถไว้ใต้จอดรถก็ฟรีด้วยนะเมื่อกี้ไม่เก็บค่าจอดดีจัง สตาร์บัค สตาร์บัคสักแก้วไหม ใครอยากให้เราลองรีวิวสตาร์บัคให้ดูก็โอนตังมาให้ด้วยนะ
โอ้ใช่
ทักมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่งเลขบัญชีให้
อเมซอนยังพอคุย
แล้ว เดี๋ยวเราจะ
สตาร์บัคพอเลย
รีวิวให้ดูแน่นอนไม่โกงโอนมาก็รีวิวให้ดูไปชั้นต่อไปดีกว่า อ้าวบันไดอยู่นู่นนี่
อยู่นู่น
มาขึ้นด้านหน้าก็ได้ ไปขึ้นบันไดนู้น เหมือน มีคนไทยเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
เด็กนักเรียนเมื่อกี้ก็คนไทย บรรยากาศ
เมื่อกี้ก็ได้ยิน มีนี่ด้วย
ไอ้ มาตรงเพลงอีกแล้ว
ผ่านเพลงไม่ได้
แล้วบันไดที่เราจะขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ทางลง นู่น
นู่นเหรอ นู่นนู่น
<laughs> จากลอนดอนไปถึงนู่นแล้ว อิตาลีชั้นหนึ่ง ข้ามมาอีกประเทศแล้วนะทุกคน ไปทางนี้ดีกว่า มีนี่เปล่าอ่ะ
นี่เรามาอยู่อิตาลีแล้วเหรอ
ใช่แล้วมีหอเอนไหมเนี่ย ใช่ไหมหอเอนไหมอิตาลี
เห็น
หอเอนพิซซ่า ใช่แหละ <laughs> ไม่ใช่ก็ด่ามารัวๆ
พูดอะไรผิด โดนด่าแล้วกูไปช่วย
<laughs>
นั่นไงอิตาลีอ่ะอะไรอยู่ในน้ำอ่ะไอ้ตึกไอ้เมืองอะไรนะ
เวนิส
เวนิส
นี่ไงหอเอนจริงด้วยเห็นเปล่า นี่ไง เจอแล้วหอเอนพิซซ่า ฉันพูดถูกนี่ไง ไงล่ะไงล่ะเธอแน่นแน่น ความรู้แน่น
ข้อมูลเพียบ หอนะ
หอเอนพิซซ่า
หอเนี่ย
สวยมาก
รอบ
ทางไหนอ่ะ ไป วันนี้เราเที่ยวหลายประเทศเลยเนาะ คุ้มมาก ดีค่ะ <laughs> Big Camera ยังซื้อโดรนไปบินสักตัว เอาไหมเอาโดรนไหม
โดนแน่ รู้ไหมโดน
โดนตำรวจจับห้ามบินนัวซั่วนะต้องขออนุญาต ทุกคนขยายช่องเรามีโดรนบ้าง เม้นกันมาได้เลย แล้วก็ไม่ได้เม้นอย่างเดียวนะโอนมาด้วย <laughs> โอนอีกแล้ว
ไม่ต้องพูด
<laughs> นี่ อยู่ใกล้มากเลยหอเอพิซ่า เลิศ ถ่ายรูปอีกไหม เห็นไหมหอมันจะเอียงๆเห็นไหม
ไอ้ นั่งถ่ายก็พอดี
ถ่ายรูปดีกว่า เราหาอะไรกินที่นี่หรือจะไปกินชายหาด เห็นไหมคนอิตาลีเขาจะขี่เวสป้าเล่นกันเห็นไหม
นั่นนะ ใช่เหรอ
เวสป้าเป็นรถอิตาลีไง
ก็ขาตั้งนี้ก็เขาขี่
ไอ้ แบรนด์เยอะแยะมากมาย ไปขึ้นด้านหน้าบ้างไหม
ขึ้นด้านหน้าก็สิว
ตีนกา
ออกจริงค่ะ
ไม่ต้องสิวก็ได้ตีนกาก็ได้ อารมณ์เสียแล้วนะ
อารมณ์เริ่ม ไม่เหมือนหน้าตาแล้วตอนนี้
ใช่ น่ะบันไดอยู่นั่นไป พามาเที่ยวห้างสวยๆกันเนาะเป็นห้างที่สวยมากนะทุกสาขาเลยอ่ะ
ไอ้ ใช่ แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้คือแบบอารมณ์บางทีก็เหมือนหน้าตานะ
มันก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อารมณ์บางทีก็เหมือนหน้าตานะ
ทำไมล่ะ
ดีไง
รู้ตายแล้ว ชมตัวเองได้ด้วย
ไปโตเกียวกันดีกว่า
รู้ได้ไงว่าโตเกียว
กูเห็นไกล
นั่นไงจริงด้วย โตเกียว โอ้ยบรรยากาศข้างล่างสวยมากเลยอ่ะดิ โอ้ยสวย เลิศเลอ perfect โตเกียวชั้น2นะจ๊ะ ไส้อะไรอะโตเกียว
เผือกอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยซากุระปะเนี่ย
อุ้ย ฉันมองเห็น Dairy Queen อุ้ยโตเกียวมีของเล่น นี่
โตเกียวเป็นเมืองของเล่นใช่
เนอะนี่ไง ตะก้อนบอลชินจังโตเกียวทั้งนั้นเลย เฮ้ยอยู่ในแอปเปิลน่ารัก ตะก้อนบอล
โอ้โห อีบู อีบู
มีนี่ไหมอ่ะ นามิอ่ะ
นามิมี
ไหนเอ่ย
เดี๋ยวก็เจอ
มันต้องมีอยู่แล้ววันพีซ
มีแต่วันพีซ
เออ ฮาร์ลีควิน
อ๋อ
โจ๊กเกอร์ เลิศ
จ็อกเกอร์ก็สวย
เนาะ เหมือนเดินอยู่เมืองนอก สวยมาก
อันนี้ไม่สวย
<laughs> ดูราคาเสื้อ650 บาทเสื้อฮาวาย อุ้ย นี่ไง อาหารก็ต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นปะโตเกียว มีซูโม่ด้วย <laughs> น่ารัก ไอ้ โคมไฟสวยมาก เลิศเลิศ นี่ไงซูโม่ ไอ้ สรรหาที่ถ่ายรูปกันไปเรื่อย
เป็นภาพเก่าเมื่อกี้
เฮ้ย มีร้านอิสลามด้วย
เฮ้ยเด็กน่ารัก
มีร้านภาษาอาหรับด้วย มีครบทุกเชื้อชาติ โซนนู้นเป็นไทยวิลเลจไปดูไหม หมู่บ้านไทย บอนชอนบอนชอน บอนชอน นี่เข้าสู่ไทยวิลเลจ น่ากินทั้งนั้นเลย เนาะ เนี่ยไทยวิลเลจก็จะเป็นไทยๆหน่อยหนึ่ง ของที่เราคุ้นเคย วิกะละแม ไซส์ S 120ไทยวิลเลจแต่ราคาไม่ไทยเลยนะ ไปชั้นต่อไปดีกว่า ใกล้จะสุดแล้ว เก่งจังเลยเดินแป๊บเดียวขึ้นมาข้างบนแล้ว ไป จากโตเกียวเราจะไปไหนต่อ
อ๋อนี่บ้านเกิด บ้านเกิดเลย
ล่ะ ที่ไหนอ่ะ
อุบลราชธานีอะไรอ่ะ
สะกดตั้งนานนึกว่าจะอ่านออกยังไม่ออกอีกเหรอ
ซาน
ซานฟรานซิสโก
ซานตาเฟ่อะไร
ซานตาเฟ่มันสเต็ก
อ๋อ
นึกถึงจะแดกอย่างเดียวเลย
แต่เดี๋ยวไปสั่งกูหิว
เฮ้ย นี่ฮอลลีวูดด้วยนะข้างบนเนี่ยเห็นปะ ข้างบนมีฮอลลีวูดด้วยน่าจะเป็นโรงหนังแหละฮอลลีวูด เนี่ยโรงหนังจริงด้วย ไหนวะ นู่น ว่าเขาทำร้านเหมือนโรงหนังฮอลลีวูด นี่
ซานฟราน
สวยอ่ะ สวยทุกชั้นเลยเนาะ
อ๋อนี่เดินไปอีกหน่อยนี่เจอเนี่ย
เจออะไร
บ่อน
บ้าบอคนละที่ละ
มาเก๊าอ๋อนั่นมันมาเก๊านั่นมันจีนลืมโอ้
เฮ้ย
เมื่อวานดูหนังมาสับสนไปหมดแล้วกู คิดว่าอยู่ที่ซานฟราน
ไอ้ที่อันนั้นก็มีนี่เวกัสใช่ไหมเออลาสเวกัส
เออเวกัส
เออ ซานฟรานซิสโก ร้านอาหารเยอะมากนะ สังเกตที่พื้นไหมเป็นรางรถไฟเลยเนาะ
รางรถไฟ
รถไฟหรือรถราง ซานฟรานซิสโก ร้านสวยมากเลยอ่ะ
พื้นก็ทำสวย
ปังปิ้ง ปังปิ้ง29 บาท น่ากินนะ เคฟ
ปังปิ้ง ตรงนี้มาแล้วทีตรงนี้กินนี่
เดี๋ยวอ้วน จริงๆแล้วที่บอกเดี๋ยวอ้วนอ่ะเป็นข้ออ้าง จริงๆแล้วไม่มีตังค์
นี่แหละเหตุผลที่ให้คนดูเขาโอนตังมาให้
นี่ไง SF Cinema
อ๋อ
โรงหนังจริงด้วย
นี่อะไร
โหร้านสวยมาก เลิศ 5 ล้านเนาะ น่ารักจัง
รู้ไหมที่บนเขามีอะไร เนี่ย บนหอเอียงก็ไม่มีคน คือแบบ ของจริงเขาก็มีอย่างเงี้ย
ไม่คนขึ้นไปยืนดูวิว Food House อารมณ์ food court เนาะ กินอาหาร กินเหมือนไม่ใช่อาหารไทยอ่ะ
เออ
สุดยอด ข้างบนก็เป็นโรงหนังแล้วก็เป็น ฮาร์เบอร์แลนด์ ขึ้นไปก็ได้ แต่จะถึงละ เป็นส่วนของชั้น3แต่ขึ้นไปข้างบนชั้นลอยชั้น3ครึ่ง ฮาร์เบอร์แลนด์
โซนกับสวน โซนกับสวนร่วมกันเป็นสวน
<laughs> แล้วก็โรงหนัง โรง1กับ2โรง5กับ7โรง3โรง4อ๋ออยู่ติดกันเลยเนอะโรง เข้าไปเล่นเครื่องเล่นได้
วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโรงศพอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ อารมณ์เสีย ลงเลยดีกว่า เราไม่มีตังค์ดูหนังเราลง อะไรก็ไม่มีตังค์
ใช่
ไม่มีตังค์แล้วมาทำไมเนี่ย
เออ มาเพื่ออะไร
มาเที่ยวแบบประหยัดไม่ต้องใช้ตังค์มาก
ใช่ มึงก็ไปนอนเนี่ยตรงทะเลอ่ะ นอนหาดทรายอ่ะ
เอาเสื่อมาปู
ใช่ เอาซอฟเฟลมาทาด้วยประกันยุงกัด
ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
นี่น่าดูมากเลยอะไรวะพนอ เริ่มพนอ อันนี้ไม่
บรรยากาศด้านหน้าห้างสวยงามมาก มีตลาด มีต้นคริสต์มาส อ้าว ป้ายขาวแดงห้ามจอด วันนี้แสงแดดไม่ค่อยดีนะแสงไม่ค่อยสวยเลย ประมาณนี้เนอะห้างเทอร์มินอล 21 พัทยา สวยๆเลย เราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ